ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็สวัสดี FC ทุกคนที่ติดตามช่องกันอยู่นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตเว็บ110นะครับว่ามันจะเป็นแบบว่าไปต่อ step ไหนนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ผมสั่งของมาแล้วนะครับก็มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยนะทุกคนนะ ก็นี้นะ ไหนเดี๋ยว ก็นี่ทุกคนนะมาดูนี่นะ ทุกเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะช่างเดชอะไรอะเฮ้ยอะไรวะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคนนะ อันนี้คือแบบว่าชุดสเต็ปแบบลูกเล็กๆนะเริ่มต้นนะทุกคนนะ ก็อันนี้ถ้าแบบว่าทุกคนสั่งเป็นชุดใหญ่ของเขานะก็ประมาณ 2,000 ก็ ขี่ได้เลยทุกคนขี่เล่นได้เลยคือ ขี่มันกว่าเดิมแน่นอนนะอันนี้ก็จะเป็น ลูกสูบนะครับทุกคน ลูกสูบขนาด50มิล สลัก 13นะ
หัวนุ่ม
อันนี้จะเป็นลูก50มิลนะทุกคนนะลูกมันก็จะนูนๆเหมือนเนินนะทุกคนนะเนินอะไรนะ
เนี่ยอะไรนะ
เนินเขานะทุกคนนะเนินเขาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเนินเขาเขาจะเป็นยังไงนะจะเหมือนกับเนินอะไรบ้างนะ
เงินเขา
นี่ทุกคน อันนี้คือลูกแหวนสลักอะไรคือครบหมดนะ เอา แล้วกล้องถ่ายก่อน ลูกแหวนสลักอะไรครบหมดเลยนะครับทุกคนนะ อันนี้จะเป็นชุด
แหวนสูงด้วยไหมนี่
แหวนสูงด้วยทุกคนอันนี้จะเป็นชุด50มิลนะทุกคนนะ อันนี้คือแหวนนะทุกคนนะแหวน แล้วก็
อะไรครับเนี่ย
อุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยอะไรเนี่ย
อุ้ย ชัดเจนอยู่แล้วอะ
สงสัยต้องติดสติกเกอร์แล้วทุกคนเผื่อจะแรงขึ้น นี่กิฟต์นะทุกคนแล้วก็นี่สลัก แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ผมก็สั่งกล่องมาด้วยนะแคมอันนี้เขาแถมนะผมสั่งแค่กล่องมาทุกคนเขาก็แถมแคมมานะช่างก็แถมแคมมา
เอานะ ครับ อ๋อโอเคโอเค
ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะอันนี้ช่างเดชอันนี้แคมเป็นของช่างเดชนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็น
แกะเลยแกะเลย
DIY หรือเปล่า
ของแท้ไหมของแท้ไหม
อันนี้ผมสั่งจากช่างเองโดยตรงเลยนะทุกคนนะช่างเขาตอบแชทไวมากผมโคตรชอบเลยทุกคนเลย ไหนวะนี่นะ DYY เดชจุดยานะทุกคนนะ ก็ชุดนี้ที่ผมสั่งมามันจะมีแคมกับลูกทุกคนนะแคมกับลูกผมสั่งมาราคาอยู่ที่ 1,450 นะครับทุกคน 1,450 รวมส่งก็มีหลบวาล์วอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะแล้วก็มันจะมีชุดใหญ่ชุดนึงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ชุดใหญ่ชุดนี้นะจะมี แคมลูกแล้วก็สปริงวาล์วแล้วก็หัวฉีดนะทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมมีสปริงวาล์วกับหัวฉีดแล้วผมก็เลยสั่งมาแค่แคมกับลูกแค่นั้นพอนะทุกคนนะโอเคอันนี้เป็น50 มิล โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอประกอบอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา น่าจะเจอกันตอนสตาร์ทกันอินกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ผมจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างอาการอะไรพวกนี้ทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนั้นเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถอดเครื่องกันเสร็จแล้วนะทุกคนมาดู นะ นี่ทุกคนผมมีอะไรจะยินดีนำเสนอนะทุกคนนะทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่นะอุ้ยทำไมมันฝืดจังอ่ะน้อง รู้สึกว่าแค่มัน ฝืดทุกคนนะมันที่จริงมันต้องแบบว่า ครั้งก่อนผมประกอบมันลื่นกว่านี้นะทุกคนนะตากล้องก็ยังบอกว่ามันลื่นกว่านี้นะ
ที่ เพราะอะไรอะเพราะอะไรอะ
เพราะอะไรเพราะว่าขันเราขันแน่นเกินนะทุกคนนะแบบว่า คือ
ขันน็อตเสายังไงอะบอกเขาไปดิ
ขันแบบว่า กะเอาตายเลยทุกคนแบบว่าไม่ต้องรื้ออีกสัก10 ปีเลยทุกคนประมาณนั้นเลย
เมื่อกี้แกะแคมไม่หมุนเลยอะ
ก็ นะทุกคนนี่ก็ไม่หมุนนะทุกคนนะเนี่ยดู
ฟืนเลยอะลูกปืนไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ก็ต้องไปคลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้ก็ยังประกอบกับไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าลูกปืนแคมอะไรพวกนี้มันฝืดแล้วผมก็ไปซื้อลูกปืนใหม่มาเลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อลูกปืนใหม่มาใส่แคมใหม่ไปเลยนะทุกคนนะของช่างเดชนะอันนี้ก็คือใส่ใหม่ไปเลย โอเคทุกคนแล้วก็นี่นะลูกเดิมของเรานะทุกคนมาดูสภาพเป็นยังไงบ้าง ตากล้องถ่ายดิ
นี่ล้างแล้วนะ ล้างแล้ว
อันนี้คือล้างแล้วนะทุกคนนะ ถ่ายดิถ่ายด้านข้างดิ แบบนี้เขาเรียกว่ามีรอยไหมครับทุกคน แบบนี้เขาเรียกว่ามีรอยไหมทุกคนดูดิดูเงาดิ
นิดนึง
ก็นะมันก็ใช้อยู่ประมาณเกือบ2 ปี 3 ปีแล้วทุกคนรถมันประมาณ ปี 2018แล้วตอนนี้ ก็ซื้อมา2 ปีแล้วประมาณใช้งานก็2 ปีแล้วก็ตามสภาพนั้นทุกคนนะอันนี้คือลูกเดิมของมันนะแล้วก็อันนี้คือลูก ที่เรา จะใส่นะทุกคน เฮ้ยทำไมมันมีอะไรนูนๆวะเป็นอะไรอะ
ภูเขาอะ
ภูเขาอ่ะไม่ใช่อะภูเขามันต้องนูนกว่านี้อันนี้ เป็นอะไรเป็นซาลาเปานะทุกคนนะอันนี้ลูกซาลาเปานะ ก็ของเดิมมันจะแบบว่า
นี่
เนี่ยทุกคนดู ก็ประมาณนี้อันนี้ ผมก็ได้สอนเรียงแหวนไปแล้วทุกคนนะก็ไปดูคลิปหน้านะ โอเคคลิปนี้ไม่ดูแกะเครื่องอะไรประมาณนี้ทุกคนไม่มีอะไรแล้วก็ วันนี้คงจะสตาร์ทไม่ได้ทุกคนนะก็คลิปสตาร์ทคลิปประกอบอะไรก็ไว้เป็นคลิปหน้านะทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอน ไปเจอกัน